เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
โอ้ย นี่อะไรของเองวะไอ้ดุก นั่งถอนหายใจอยู่นั่นฝากไว้เยอะไง มีอะไรก็พูดมา
ผมมีเรื่องจะปรึกษาพ่อครับ
โอ้โห ถ้าจะปรึกษาพ่อนะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
คือสมัยเรียนเนี่ย พ่อเคยไปค้างบ้านเพื่อนไหมครับ
โอ้โหไปค้างเป็นประจำดีซะอีกไม่เปลืองข้าวบ้านเรา
ครับ ตอนไปค้างบ้านเพื่อนเนี่ย พ่อเคยมีอะไรกับเพื่อนไหมครับ
โอ้ยมันก็ต้องเคยสิมันอยู่ที่เรายินยอมกันหรือเปล่าใช่ไหมตกลงปรงใจกันไหมอย่าให้มีปัญหา
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกถ้าต่างคนต่างยินยอมมันก็ไม่มีปัญหาถือว่าทดแทนบุญคุณข้าวของเขาที่เรากิน
บ้านเพื่อนที่ผมไปค้างเนี่ย แล้วเพื่อนที่ผมมีอะไรด้วยเนี่ย
ทำไม
มันเป็นผู้ชายครับ
ฮะ ผู้ชาย ไม่เป็นไรหรอกลูก ก็เคย
นี่อย่าบอกนะว่าพ่อ
นี่ห้ามบอกให้แม่รู้นะรู้แค่เราสองคนเข้าใจไหม ความลับ อะไรอะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
ฮะ
เอาไป
อะไรอะป้า
ถุงข้าว
อ้าว ถุงข้าวจะเอามาทำไมล่ะ
ถุงเงิน
ถุงเงิน
พานางบุหลัน ออกนอกมาเลไปเลย
เดี๋ยวนะ ให้ฉันพาบูหลันแกล้งเป็นชู้แล้วหนีออกนอกประเทศ
ถูกต้อง
ไปทางชายแดนมาเล
ถูกต้อง
เอานี่ให้ฉันมาเท่าไหร่เนี่ย
หกร้อย
ป้าหกร้อยนะค่ารถหมดตั้งแต่ชุมพรแล้ว
จะเอาหรือไม่เอา หรือจะเอาชีวิตทิ้งไว้ที่นี่ แกทำยังไงก็ได้ให้นางบุหลันน่ะหายสาบสูญไปจากโลกนี้ ส่วนแกพาสปอร์ตวีซ่าฉันเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
หนีออกไปนอกประเทศเข้าใจไหมทำไมจำเป็นไม่ต้องกลับมา ไปเซ
ไปสิ
<laughs> ส่วนแก ไอ้แค้วหลานรักของป้า
ครับ
เดี๋ยวแกเข้าไปในห้องเก็บกวาดทำทำลายหลักฐานให้เรียบร้อย แล้วก็ไปเป่าข่าวว่านางบูหลันมีชู้กับไอ้ยอดแล้วหนีไปแล้วเข้าใจไหมลูก
เข้าใจขอรับเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงขอรับว่าแต่อย่าลืมค่าแรงของผมนะขอรับ
สบายอยู่แล้วแค้วหลานป้าสักอย่าง
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ดีมาก กล้องไหน ฮะ อ๋อเรื่องเต็มที่มาเลย ห่างๆหน่อยเห็นวันเหรอ คุณหนูของบ่าว หลังจากที่คุณหนูของบ่าวตื่นขึ้นมา คุณหนูของบ่าวก็จะมีแต่ความสุข ส่วนนางบุหรันเลยเหรอ มันจะต้องตายไปจากชีวิตของคุณหนู
เฟือง เฟืองไปไหนอะ เฟือง เฟืองทิ้งหญิงไปแล้วเหรอ เฟือง เฟือง เฟืองทิ้งหญิงไปแล้วเหรอ เฟือง ไม่นะ เฟืองอย่าทิ้งหญิงไปนะ
โอ้ย เหยียบทั้งเรื่อง นี่ถามจริงเหรอ หญิงมองไม่เห็นบ่าวเลยหรือไง
เออก็ หญิงไม่เห็นเฟืองจริงๆอะหญิงคิดว่าเฟืองทิ้งหญิงไปแล้วอะ
เหรออีเฟืองคนนี้ตัวมันคงเล็กกันเนาะ
อืม
นางสาร เฟืองอยู่นี่มาค้า
เฟืองมาแล้วเหรอ
จ้า
ตกใจเลยอ่ะหญิงนึกว่าเฟืองจะทิ้งหญิงไปอ่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกโถทุนหัวของบ่าว
ดีเฟืองมาก็ดีแล้วแหละเนี่ยพอตื่นปุ๊บหญิงหิวปั๊บเลยจ้า
<laughs> บ่าวรู้ใจบ่าวซื้อลูกมาให้
ลูกลูกชิ้นเหรอจ๊ะ
ลูกคนนี่แหละจ้า <laughs> ไอ้คนอะไรไม่รู้ตื่นขึ้นมาก็หิวเลยบ่าวมีข่าวดีมาบอก
เฟืองมีอะไรอ่ะ
นี่นะเป็นเด็กผู้ชาย เป็นลูกของนางบุญหลันมันคลอดลูกเสร็จแล้วอ่ะมันก็ใช้ให้เฟืองเนี่ยเอาลูกคนนี้ มาให้ท่านหญิงมาคะ
เขาให้เอามาให้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เขารู้ว่าท่านหญิงมีลูกไม่ได้แล้วมาคะ
แต่เฟืองก็รู้นี่ว่าหญิงอ่ะ ไม่ชอบแม่มัน
อุ้ยโบราณบอกว่าเกลียดตัวแต่เรากินไข่นะมาคะ
เฟืองก็รู้ว่าหญิงไม่ชอบกินไข่เดี๋ยวอ้วน
ไม่เป็นไรมาคะเราก็กินเปลือกไข่
ไม่เอาอ่ะ เปลือกมันแข็งกินไปเดี๋ยวก็ติดคอ
โอ้ยเรื่องมากจะอีดำ เรื่องมากอะไรนักหนาวะ
เอ้ยนี่ลลิตานะ
นี่เขาอะลลิตาแต่เองอะดำเหมือนอีกาเลยเนี่ย
อ้าเฟือง
โอ้ยเล่นเป็นท่านหญิง
เฟืองอ่ะเฟืองว่าหญิงไหมอ่ะ
ล้อเล่นนะมาขา
แล้วเฟืองเอาเด็กมาทำไมอ่ะ
เอานะครับ ท่านหญิงมาคะเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญบารมีถ้าท่านหญิงเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ท่านหญิงจะมีแต่ความสุขความเจริญนะมาคะท่านหญิงลองคิดดูสิคะเด็กคนนี้อยู่กับท่านหญิงแล้วท่านชายจะไปไหนเสียก็ต้องขึ้นมาเชยชมเด็กคนนี้เพราะเป็นลูกของท่าน ก็จะมาหาท่านหญิงทุกวันทุกคืนไม่ไปไหนกันจื้อกะจีกะหนุงกะดิงกิบเก๋บุเรกา ท่านหญิงก็จะมีแต่ความสุขรับไว้นะมักขา เด็กผู้ชายด้วยดูหน้าตามันสิมาคะ ผิวให้กันเลย
เธอเคยรู้ไหม ว่าเรานั้น
เห็นไหมเห็นไหมพอท่านหญิงอุ้มเท่านั้นนะร้องดังลั่นเลย
ร้องอะไรไม่ได้ร้องเลย
นั่นไงนั่นไงพอพูดถึงจะมา ถ้าท่านหญิงคิดว่าจะรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้แล้วก็ เฟืองก็นอนตายตาหลับ โถ ทูลหัวของบ่าวบ่าวจะไม่มีวันผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ของท่านหญิง ว่าบ่าวเฟืองคนนี้ จะรัก และปกป้อง จนกว่าชีวิตของเฟืองจะหาไม่ โถทูลหัวของบ่าวแค่นี้ก็ต้องหลั่งน้ำตาให้บ่าวด้วย
เปล่าไม่ได้หลั่งน้ำตาเด็กชี
ว้าย มีหน้าละน้ำตาทำไมเค็มๆ น่ารักไหมมังคะ
จ้ะเฟือง
แค่นี้เฟืองก็นอนตายตาหลับ
เฟืองตายแล้วเหรอ
ไม่สำลักน้ำลายมาคะ
อ่ะ
คนอ้วนๆนอนแล้วลมหายใจมันตีบลง นะ เชื่อเฟืองเถอะ ใกล้อีกแล้วเดี๋ยวก็เหยียบเราอีก
จ้ะ
นะท่านหญิงมาคะ ทูลหัวของบ่าว
เฟืองไม่ต้องล้วงเข้าไป
เฟืองรักนะ
เธอ
ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้เอง
เคยรู้ไหม ว่าเรานั้นเคยรักกัน หัวใจฉัน มันจำ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
อืม <laughs> ถ้าเมื่อยปวดอยากจะนวดก็เรียกบ่าว <laughs> นายท่าน
ขา
นายท่าน
ขา
ไม่ต้องมาขาก็บ่าวหรอก
อืม
นายท่านเนี่ย
ขา
เอ่อ
ไม่บอกให้นวดขาบ้างนวดแขนจนแขนเนี่ยเป็นงี้ไปแล้ว โอ้ยใครจะมาฆ่าขากับแกฮันนางเมียด
นึกว่าพูดเพราะนะสิคะ
จะบ้าแล้วเพราะมันก็ต้องเป็นเวลาเวลา
ค่ะนี่จะได้หลานแล้วนะเนี่ยนายท่านเนี่ย
แขน
ใช่ครับคุณย่า
แหมน่าเชื่อ
อะไรลูก
ฉัดก็อยากได้น้องแล้วครับ
โอ้ใจเย็นๆแหมก็ไม่แพ้ย่าหรอกย่าก็ใจร้อนอยากจะเห็นเหมือนกัน
อืม
เออคุณย่าครับ แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เขาไปทำยังไงครับแม่ถึงท้องอะครับ
อะ
แม่ นี่นะ
เขา
ย่าย่าก็ผ่านไอ้เรื่องนี้มาจนอายุมากแล้วให้เมียดเขาบอกแล้วกัน
นายท่านน่ะ
เอ้ยบอกไปเถอะว่าเด็กมันอยู่ในท้องได้ยังไงเพราะเด็กๆมันก็อยากจะรู้อยากจะอะไรเราก็โตแล้วก็พอจะรู้แล้วก็บอกมันไปกันแล้วกัน
ก็
ทำไมแม่ท้องครับ
มีเด็กอยู่ในท้องใช่ไหม
ใช่ก็มีเด็กอยู่ในท้องก็ท้องกันสิลูก
เออ
อ้าวแล้วทำไมถึงมีเด็กอยู่ในท้องครับ
เอา บอกเมียดบอกไปเลยบอกไปเลยเด็กมันอยากรู้อยากเห็น
อยากรู้อยากเห็นจริงเลยก็คือที่เด็ก
เออบอก
ก็เด็กเด็ก ก็
บอกไป
ก็เด็กก็เด็กมันเข้าไปอยู่ในท้องอะลูก ก็คืออย่างนี้คือ
มัน เล่าไป
แม่เขาไป นั่งซักผ้า
เล่าไปเถอะ
นั่งซักผ้าเพลินๆเออแล้วหมามันขับเด็กมาลูก เด็กมันเลย เผลอวิ่งเข้าไปในท้องอะลูก
แล้วหมา
หมาก็ขับเข้าไปด้วยแล้วก็หมาออกได้เด็กออกไม่ได้ลูก
เด็กมันก็เลยอยู่ในท้อง
บอกตรงได้ไงลูก
แม่
เด็กเล็กนี่เต็มที่แล้วนะเนี่ยท้องใหญ่เต็มที่แล้วนะเออ
เลอโอ้ เอาเอาเอาอะไรอะ
เอาเอา
โอ้
เอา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 
ย
โอ้ยไม่ได้มาบวชนาคเธอคุณแม่ครับ
นี่
อ่ะ
ราตรีราตรีราตรีปวดท้องจะคลอดลูกครับ
เอางั้นตามหมอเร็วนางเมียดตามหมอ
ฮะ ตามหมอเลยเรียกรถพยาบาลโอ้ย
เรียก โทรศัพท์บ้านเราอะโทรศัพท์บ้านเราไปไหน
โอ้ยพอเถอะนี่เมียดคุณแม่ครับหยุดวิ่งก่อนได้ไหมนี่ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
เอ้าก็ตามหมอไงลูก
ใจเย็นๆ
คุณพี่คะ
เป็นไงราตรี
ไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้วค่ะคลอดตรงนี้ได้ไหมคะ
เฮ้ยนี่ราตรีอดทนหน่อยได้ไหมคลอดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
เฮ้ยทนทนหน่อยสิรอ
แล้วเราหมอที่ไหนแล้วแล้วหมอไม่มีจะคลอดกันยังไง
จะคลอดตรงนี้แล้วทำไงล่ะคุณแม่
ก็ต้องตามหมอสิ
เอา
นางเมียด
เอาเอาไงเอาไงเบื้องต้นเบื้อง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 ต้นต้องประคบประหงมปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
เอางี้เมียดเมียดเมียด
อะ
ฉันว่าเมียดนี่ไปต้มน้ำไปต้มน้ำ
เอา จ้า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 
แล้วแล้วแล้วฉัดไปช่วยไอ้เมียดไปต้มน้ำเอาน้ำไปติดไฟด้วยเร็ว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 
เออเออไปไปไปทันเลย
ติดไฟทำไมครับย่า
จะออกแล้ว
ย่าจะย่างน้องกินเหรอครับ
เออเราจะได้กินน้องย่างตอนมื้อเที่ยง
เฮ้ย คุณแม่ครับฟังลูกผมไม่ใช่หมูหันนะครับจะไม่ได้ย่างลูกผมกินเนี่ย
เออเขาไม่ได้ย่างหรอกฟังดี
นี่
จะจะออกแล้วครับ
ฮะ
จะออกแล้ว
เด็กจะออกแล้วเหรอเอางี้บอกให้เด็กเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวรอหมอมาแล้วค่อยออกให้มันกลับเข้าไปก่อน
มาเหรอเด็กที่ไหนแล้วมาสั่งเข้าไปได้ออกมาได้
เฮ้ยเอาไงดีเฮ้ยเออฉัดเอางี้ลูกเดี๋ยวฉัดไปหาไม้นะแล้วก็เอาค้อนเอาตะปูมาให้พ่อเนี่ยตีกันไว้ก่อนอย่าให้พึ่งให้น้องออกมาตีกันไว้ก่อน
ตายตายดูพูดเข้า แม่
เอาเอาจุกน้ำปลาก็ได้มาอุดไว้ก่อนอย่าให้ออก
นี่นี่แม่ว่านะเอากาวตาช้างปิดไว้เลยดีกว่าแน่นหนาดี
โอ้ยคุณย่าครับจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ
ยังไง
ฉัดว่าเอาซีเมนต์มาเทราดปิดเลยไหมครับแล้วหมอมาค่อยทุบออก
โอ้ย จะตลกกันไปถึงไหนเด็กจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
ใจเย็นค่ะใจเย็นอย่าเพิ่งให้ออกมาตอนนี้เม้มไว้ก่อนเม้มไว้ก่อน
จะเม้มได้ไงไม่ใช่ริมฝีปาก โอ้ย
ทำไงอะเมีย
แต่เอาเอาถ้าจะให้จะถ้าจะออกก็ปล่อยให้ออกมาเลยค่ะ
เบ่งได้ไหมเบ่งได้ไหม
เบ่งเลย
ไม่อยากเบ่งค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นนักเลง
ตลกเอาพ่อไปเอานอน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 เดี๋ยวหาผ้ามา
หาผ้ามา
เอาผ้ามาแล้วลองลองเบ่งเบ่งเบ่งเอาผ้ากันเดี๋ยวมันอุจจาตา
บังบังไว้ก่อนนะช่วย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 พ่อหน่อยลูกช่วยพ่อหน่อย กันไว้ก่อนลูกกันเดี๋ยวคนเห็น
มามามาเดี๋ยวมันอุจจาตา
บังตรงนี้
เอาโถชัดเอามาที่นี่ลูก
ทำเป็นเล่นกันไปได้เร็วๆดิลูก
บังแล้วบังแล้ว
เบ่งข้าเบ่งข้า
เอานับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามฮึบ
เอา
หนึ่งสองสาม
ตายแล้วตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
ทำไมมันออกยากออกเย็นอย่างนี้นะ
โอ้ยทำไมเบ่งขนาดนี้ถึงไม่ออกล่ะคะ
งั้นเราช่วยกันรีดดีไหมเอาหนึ่งสองสามอีกทีนึงหนึ่งสองสามโอ้ย
รีดอะไรล่ะมันนี่จับเส้น
รีดออกมาเลยอะ
ไม่ได้
ถ้าไม่ออกอย่างนี้ หรือว่าเด็กมันกลับเนื้อกลับตัวไม่อยากออกมาแล้ว
จะบ้าแล้วเด็กที่ไหนยังไม่อยากออกก็โทรก็พูดเล่นไม่ได้ยายเมียด
มันอาจจะอยากอยู่ในนั้นก็ได้
ไม่มีอะ
แกรู้ดีนักเลยแกเป็นใครเนี่ยฮะนางเมียด
ฉันนี่แหละหมอตำแยเคยทำคลอด
ทำคลอดคนอะ
ทำคลอดควายค่ะ
นี่เมียฉันเป็นคนไม่ใช่ควาย
เอาเธอหน้าทำคลอดได้เหมือนกันเอางี้ถ้าเด็กไม่ออกแบบนี้นะ
ยังไง
มันอาจจะอยากอยู่ในนั้นมันอาจจะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในท้องก็ได้
มาแล้ว
นั่นแหละสิ
เอาเอาเอาไงเดีย
งั้นเดี๋ยวฉัดเข้าไปจูงมือน้องออกมาดีไหมครับ
โอ้โห บ้าหรือเปล่าฉัดจะเข้าไปได้ยังไงนี่หนูยังเล็กอยู่นะเออแล้วเดินเข้าไปหลงคนเดียวทำยังไงอ่ะไม่ได้ถ้าจะเข้าไปนะ กันหลงเดี๋ยวพ่อเข้าไปด้วย
แม่ไปด้วยสิ
โอ้ย ไปกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวฉันเอาซาเล้งไปส่งค่ะ
โอ้ยจะบ้าได้ไงนี่ท้องคนนี่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าจะได้แห่มาทั้งครอบครัว
เออแม่ก็ว่าในนั้นคงไม่มีอะไรขายหรอก
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวอดตาย
เนี่ยถ้าเด็กอยู่ในนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้เด็กอยู่ในนี้นะมันก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวเดี๋ยวพอมันโตเต็มที่มันก็จะแหวกท้องออกมา
โอ้ยดูหนังมากเหลือเกินนี่เมียฉันคนนะไม่ใช่เอเลี่ยนนะน้องเมียด จะทำยังไงเนี่ย
ถ้าอย่างนี้นะคะคุณท่านขามันต้องอย่างนี้ท่านเด็กอย่างนี้เด็กไม่กลับหัวออกมาธรรมดามันต้องเทหัวออกอย่างนี้ไม่กลับหัวก็ต้องเอาเชือกรัดมัดขาแล้ว
เชือกเหรอ
โอ้ฉันเคยทำ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาเชือกมัดขา
ครับเชือกจัดเตรียมมาแล้วครับ
โอ้ดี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 เออนี่
โอ้เล่นดึงขากันเลยเหรอ
ดึงขากันเลย
เอาเถอะจะทำยังไงก็ทำเถอะตอนนี้มันชุลมุนแล้วๆทนทนหน่อยนะที่รัก
เร็ว ยายเมียดแกเป็นจริงๆแน่นะ
เดี๋ยวก็เห็นหน้าลูกแล้ว
แล้วแกจะมุดเข้าไปทำไมนะยายเมียด
โอ้ยเมียดเมียดเมียด
เดี๋ยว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 
ดึงเลยดึงเลยเนี่ยดึงเลย
เมียดเมียดอย่าดึงอย่าดึงอันนั้นอันนั้นอันนั้น
อันนั้นอะไร
อันนั้นอันนั้นไม่ไม่ใช่ขาเด็กเมียดไม่ไม่ไม่ใช่ขาเด็ก
เอ้ามัดผิด
ไม่ใช่ขาเด็ก
ไม่ใช่ขาเด็ก
แล้วอะไรอ่ะ
อันนั้นมันแขนฉันจ้า
อะไรของแกน้องเมียด เสียวแวบเลย
ฉันก็ใจร้อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสั้นๆหน่อย
เอาไปยังปวดหนึ่งสอง
เอ้ยเอาช่วยดึง
หนึ่ง
ฮึบเฮ้ย
ใจเย็นที่รักใจเย็นจ้ะ
เป็นยังไง
เฮ้ยเชือกขาดเหรอ
เชือกขาดอะไรมันสะบัดเชือกไม่ออกหรอก
แสดงว่าเด็กๆอยู่ยังอยู่เนี่ย
ทำไมท้องแฟบอ่ะทำไมท้องแฟบอ่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเอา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 ใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
ดูที่เชือกมันหลุดได้ไงอ่ะ
ยายเมียด เด็กอยู่หลังแกเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย เมียดลูกฉันอยู่แล้ว
เฮ้ย ตายหลานฉัน
ร้องใหญ่เลย
โอ้โอ้อย่าร้องอย่าร้อง
ตบตบตบ
โอ้เงียบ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  โอ้ โหเงียบแล้วเงียบแล้ว
เออ
โอ้น่ารักน่าชังจริงเลยลูก
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเสียงเด็กที่ไหนร้องอีกเนี่ย
เฮ้ยท่าน้ำ
ใช่หรือเปล่า
อยู่ท่าน้ำ
เอางั้นไปดูกัน
ไปดูกันเอาเอาเอาน้องไว้น้องไว้
เออเออเร็วๆ
แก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 นี่ออกก่อน
ไม่ต้องแกะแล้วเร็ว
โอ้ ยมัวแต่แกะ ดึงขาไปก่อน
เว้ย
ไปไปดู
ทิ้งแม่ไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะดูแลแม่เองนะ ขอพักผ่อนก่อน ครับ